สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนปั้มผู้ติดตาม TikTok นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้มาหน้า Google นะครับ แล้วก็ให้ทุกคน search คำว่า kmm-th ได้เลยนะครับ พอ search เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอเว็บเป็นอันแรกเลยนะครับก็ให้ทุกคนคลิกเข้าได้เลยนะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ จะเจอหน้าตาเว็บไซต์นะครับ เพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามนะครับ ส่วนใครนะครับที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับก็ให้เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มาตรงสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ พอกดเข้ามานะครับ ก็จะเจอชื่อผู้ใช้นะครับอีเมลนะครับรหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับก็ให้เพื่อนกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้ง 4 ช่องนี้นะครับ และอย่าลืมติ๊กถูก 2 อันด้านล่างด้วยนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ พอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับก็ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ kmm-th เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านในก็ปรับใหม่เหมือนกันนะครับ ก็ใช้งานง่ายสะดวกสบายนะครับ ก็จะมีเป็นหมวดหมู่ไปเลยนะครับ จะมี Facebook YouTube TikTok IG นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายนะครับก็ให้เพื่อนลองเลือกใช้กันได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองใช้เป็นของ TikTok นะครับ จะมาปั้มผู้ติดตาม TikTok นะครับ ก็ให้คลิกที่ TikTok นะครับ แล้วก็มาที่หมวดหมู่นะครับ แล้วก็ สักครู่นะครับ แล้วก็มาที่บริการแนะนำนะครับ รวดเร็วนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นตัวนี้นะครับ เพิ่มผู้ติดตามนะครับ TikTok นะครับ ด้านหน้าก็จะมีเลขแจ้งนะครับ 4738 นะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นตัวนี้นะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ให้ไปที่ TikTok นะครับ แล้วก็ คัดลอกลิงก์ด้านบนนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็นำลิงก์มาใส่นะครับ ปริมาณนะครับเดี๋ยวผมกลับไปดูก่อนนะครับ ว่าตอนนี้ยอดผู้ติดตามเราเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้มีอยู่ 360 คนนะครับ เดี๋ยวมาดูหลังปั๊มเสร็จเลยนะครับ ขั้นต่ำ 50 ผู้ติดตามนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะลองสัก 100 ให้ดูนะครับ ค่าบริการก็จะแจ้งอยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับ ให้ทุกคนกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ พอกดสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะขึ้นมาเขียวๆแบบนี้ก็คำสั่งซื้อของเราเสร็จสิ้นนะครับ มาดูที่ ประวัติการสั่งซื้อนะครับ จะเป็นการสั่งซื้อที่เราเพิ่งซื้อไปนะครับ ก็จะมาแจ้งอยู่หน้านี้นะครับ ด้านหลังก็กำลังรอดำเนินการอยู่นะครับในช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายในเว็บนะครับ ว่าใช้งานยังไงหรือมีอะไรบ้างนะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมีหลายช่องทางนะครับ จะมีสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ True Money Wallet นะครับ Ang Pao Wallet นะครับ เหรียญคริปโตต่างประเทศนะครับ Perfect Money นะครับ โอนเงินแนบสลิปทุกธนาคารก็มีนะครับให้ทุกคนเลือกใช้บริการเติมเงินกันได้เลยนะครับ ส่วนใครนะครับที่ใช้ในโทรศัพท์นะครับ ก็มาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตรงนี้ได้เลยนะครับก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ มาดูที่บริการนะครับ จะมีหลากหลายบริการนะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok IG นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายนะครับ ก็ลองเลื่อนดูกันได้นะครับ หรือจะคลิกดูด้านในก็ได้เช่นกันนะครับ จะมีคำอธิบายบอกอยู่นะครับ พอคลิกเข้ามาด้านในก็จะมีข้อความแจ้งอยู่ด้านในนี้เลยนะครับ ก็เลือกใช้ดูกันได้เลยนะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็คัดลอกลิงก์นี้ส่งต่อให้เพื่อนอีกคนได้เลยนะครับ จะได้รับอัตราการค่าแนะนำ 5% กันเลยนะครับ มาดูที่ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้าใครยอดไม่ขึ้นนะครับ ยอดขึ้นช้าหรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับ หรือว่าจะติดต่อแอดมินอีกช่องทางหนึ่งก็ได้นะครับ มาด้านขวานะครับ ก็ อยู่ด้านขวานี้เลยนะครับ จะมีติดต่อผ่านทางตั๋วและ LINE นะครับ ก็ใช้งานง่ายสะดวกสบายด้วยนะครับ เดี๋ยวผมกลับไปดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้ยอดผู้ติดตามเราขึ้นยังนะครับ ตอนนี้ยอดผู้ติดตามของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทยอยขึ้นมาจนจะครบนะครับ ใช้เวลาเพียงไม่นานนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ จะปั๊มผู้ติดตาม TikTok หรือปั๊ม Facebook อะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ